ตื่นเช้าขึ้นมาเงียบครับพี่น้อง คงจะนอนดึกกันทุกคน ตอนนี้ก็สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง ฝนตกครับ พายุเข้า ที่คำม่วงก็รินปรอยๆ แต่ก็ซ้อมได้ครับเมื่อคืนนี้ ซ้อมมันก็เป็นหยุดๆ ดนๆ มันมาเทื่อหนึ่งก็รินปรอยๆ บ่แม่นมาแฮงครับ ภาวนาว่าอย่ามีฝนเด้อปู่เด้อนะครับ เจ้าภูมิเจ้าที่ พาพี่น้องมาเบิ่งฉากนะครับ ฉากยามมื้อเช้า ฉากที่เงียบเหงา ฉากที่บ่มีคนเพ่นพ่านเด้ <laughs> โอ้ยครับ นอนแจ้งครับ คือนอนแจ้ง นอนแจ้งนอนสว่างกันครับ เฮามาเบิ่งมุมนี้เนาะ ครับ หนาครับ ฉากปีนี้ใหญ่หนาหนึก สวยหรูนะครับ สวย บอกตรงๆ ว่าสวยกว่าทุกปี โอ้ มาละฝน ความละเอียดนะครับ ตัวนี้ติดไฟได้พี่น้อง ไฟส่องขึ้นนะครับ ทุกค่ำคืน นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ เบิ่งยามมื้อเช้า เนี่ยครับ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งใกล้ๆ บาดนี้ ความวิกฤตนะครับ ความละเอียดละออ ครับ เฮ็ดได้นะครับ ติดกาวบ่ร่วงบ่หล่นครับ ก็สิเป็นประมาณนี้ พี่น้องว่างามบ่ บ่แม่นแต่ตัวนี้เด้พี่น้อง ข้างบนก็เป็นคือกันครับ เงางาม เนี่ย มีแต่กระจกเบิดครับพี่น้อง เหลื่อมๆ เนี่ย เป็นกระจกครับ เมื่อวานผมตกใจ มันเป็นเวทีสองชั้นสองหลืบพุ้นครับ ฉากนะครับ ไฟจนบ่มีหม่องสิใส่แล้ว งามบ่ครับพี่น้อง มาเบิ่งเวทียามมื้อเช้าเนาะ <coughs> ฝนบ่ตกซ้ำ เครื่องเสียง บัดนี้มาเว้าเรื่องเครื่องเสียงครับ เนี่ย ดังแฮงคักครับพี่น้อง คืนนี้ ข้างล่างยังเป็นวอเทคอยู่ แต่ว่าข้างบนเป็นเอกซาวด์ครับ มันผสมผสานกัน เป็นเครื่องใหม่นะครับ เป็นตู้ใหม่ครับพี่น้อง <coughs> เนี่ย ตู้สไลด์โค้งครับ เนี่ย ขนาดลำโพงยังมาถึงพื้นดินเลย ขนาดลำโพงตัวนี้เนาะ เราก็ดูเลยครับเนี่ย พี่น้องเนี่ย มันบ่ได้ไปไกล มันแต่ลำโพงเลยครับ แม่นเบิดเลยครับ ออนซอนบ่ ลำโพงหมดเลย เต็มหม้อกอกครับ มีแต่ลำโพงเลยครับ ตาย้าน บ่ดังเฮ็ดอยู่ได้หรือเนาะ ลำโพงบ่แม่นสิเป็น 50 60 ดอกพุ้นติอยู่หั่น รูปลักษณ์งามครับพี่น้อง รูปงามงามพุ้น สไลด์โค้งกันเทิงพุ้น พุ้น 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 สไลด์โค้งกันได้ครับ โค้งลงมางาม งามบักคัก บ่แพ้กันกับฉากเลยล่ะครับ ตู้ เพิ่นเฮ็ดดีอีหลี เอกซาวด์ เสียงก็ดีครับ นี่ครับ แยงหน้าได้ สั้นนะครับ สั้นก็สิมาแก้ปรับเล็กน้อยครับ แล้วก็สิมีบันไดนะครับพี่น้อง บันไดโค้ง เมื่อคืนนี้พี่น้องคงจะเห็นนะครับ มีบันไดโค้งลงมาทั้งสองฝั่งครับพี่น้อง บันไดสวยหรูนะครับ สวยมากเลยครับพี่น้อง รอติดตามนะครับ รอติดตามความสวยงามบนเวที จะมีบันได ราวบันไดลงมาด้วยนะครับ ตรงนั้น ว่ามันจะสวยงามบ่พี่น้อง รอเบิ่งว่ามันจะสวยอีหลีบ่ครับ สวยงามมากๆ เลย สุดยอดจริงๆ 5 หลักนะครับ 5 หลัก 10 หลัก 10 หลักก็ห้าชุดพู้นแหล้ว เบิ่งไกลๆ นะพี่น้องเนาะ เบิ่งไกลๆ เนี่ย ก็จะเป็นติดกากเพชรเบิดส่วนซุแนว หน้าฮ้านเด้นี่ หน้าเวทีครับพี่น้อง เอา พูดถึงเวทีฉากเนาะ แล้วก็เครื่องเสียง มาเบิ่งกันอีกยามมื้อเช้า มาเบิ่งความเงียบเงียบเหงานะครับ บ่ทันมีผู้ใดตื่น ผมเลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ เอา ลงไว้ก่อนครับ วันที่ 2 นะครับ อย่าลืมเด้อนะครับ ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มปิดก็รีบเข้านะครับ 129 บาทนะครับ หรืออยากมาเบิ่งหน้าเวทีมาเลยครับ สนุกแน่นอนครับ ของจริงดีกว่าของปลอมนะครับ มันให้คำตอบแบบนั้นนะครับ ของจริงดีกว่าของปลอม แต่ถ้าไม่มีของจริงก็เอาของปลอมไปก่อนนะครับ